นะครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับวันนี้อยู่ใครครับผม
พิซซ่าครับ
วันนี้นะครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับกับ Minecraft Pixelmon ในเซิร์ฟ Pixelmon Zero นั่นเอง ก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเค วันนี้นะครับก็กลับมากันอีก part หนึ่งแล้วนะครับมาอยู่กับซีซ่าคนเดิมอยู่กันสองคนอย่างเหงาเลยทุกคนโอ้ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน biome plant นะครับเดี๋ยวจะมาจับม่อนกันต่อนะครับหามอนแบบแปลกๆแล้วก็มาฟาร์มเงินกันนะครับ ซีซ่านายเอาชุดมาจากไหนนะฮัลโหล
นะผมไปเออไถสตาฟมาเลย
เดี๋ยว ซีซ่าแม่งสุดยอดมาก ตอนนี้ ผมจะบอกข่าวดีทุกคนชุดนี้มันราคาเขาซื้อขายกันแค่สี่ห้าพันบาท <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าได้ราคาหมื่นหนึ่งถูกมาก นะครับโอ้โหตอนนี้มันลดราคาแบบ summer sale นะครับก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมอ่า โอเควันนี้นะครับก็จะมาเอ่อหาไบ biome แถวนี้เพราะว่าเอาจริงๆคือผมมาจับไอ้นกเมฆอะทุกคนจำนกเมฆได้ไหมที่ผมแบบจับไปพายแรกๆแล้วอะครับ คือผมจำได้ว่าเอาไปแลกกับของใครวะกับปอปะวะเนี่ยนกเมฆตัวเนี้ย ดูดิ ตบหน้ามันบริหารบริหารนะผมบริหาร ไอซีเมกาโชว์ด้วยโอ้ทุกคน
ต้องต้อง ต้องอวดต้องอวด
ไม่ยินยอมโอ้โห นี่เวลาเมกามันดูหล่อเท่จริงเลย นะครับก็มาอยู่ biome เนี่ย นะเผื่อโชคดีหน่อยไอไอบอสบอสเมกามันจะเกิดเราก็อาจจะตีแล้วก็ drop กำไรอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าไม่เจอก็ยังดีที่แบบได้ฟาร์มตังค์นะครับผมอันนี้อะไรวะตัวอะไรนะ
พี่ไทยพี่เอาคาตาปี้เอาพี่
คาตาปี้ไม่เอาครับเอาไปทำอะไรไปกินข้าวเหรอครับปลาไม่โดนด้วยตัวเล็กเกิน เออทุกคนแล้วตอนนี้คือผมไปฟาร์มเวลกันมาแล้วก็จัดทีมนะทีมผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับราคาราคาทั้งทีมว่าราคาสักสี่หมื่นห้าหมื่นนะ
สตังค์
เงินในเกม
อ๋อโดน
โอ้ยแต่เงินในเกมนี้น่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับแค่แบบอืมแค่ค่าตัวเดียวก็กินขาดอะทุกคนเนาะ
ราคาอยู่ที่ไคโอก้าพี่ทีม
ใช่คือทั้งทีมแม่งราคาดูดุอยู่แค่แคลก้าแต่ตัวอื่นนี่ก็เป็นนะเป็นเป็นไก่นะครับผมอันนี้มันนกฮูกนะทุกคน
ขาย ขายไม่มีคิวได้อีกตัวหนึ่งแล้วพี่
อะจุเกลือเกลือ นี่ทุกคนผมจับท่าจัดทีมมาแล้วเราแบบสุดยอดมากอะผมไปลงแรงสู้กับซีซ่ามาซีซ่าแบบยอมคารวะสู้ผมสู้ผมไม่ได้ทุกคนเอออะไรอะไรซีซ่าหัวเราะทำไมนายสู้เราไม่ได้หรอกเราโหดมากใช่ไหม
เจ็บใจเหรอพี่
<laughs> คือบอกก่อนซีซ่าแม่งจัดทีมให้ผมนะครับแล้วก็ไปแพ้
แพ้มาก่อน เออแพ้ทีมที่ตัวเองจัด
โคตร สุดยอดมาเลยตัวนี้ตัวอะไรวะเฮ้ยกำลังดิกดอกดิกดอกอยู่นะครับไปสู้กับมันเดี๋ยว ได้แปดบาทครับทุกคน นี่แต่เรามีที่ฮิวเคลื่อนที่นะครับโดยการกดตัว ที แล้วก็ไปตรงนี้นะครับมันก็จะง่ายหน่อยนะครับผม
อ่าผมไม่มีเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเหลืองๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่หลักๆผมต้องหาจับนกเมฆเดี๋ยววะเดี๋ยวนะ <laughs> ลืมเปิดเรดาร์นะโอเคผมเปิดเรดาร์ไม่ให้ดูทุก part เลยเว้ยใครที่มันยังเปิดไม่เป็นอยู่ผมนี่แบบ <laughs> บางทีก็หลุนะครับไอ้นกเมฆมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอสิ
ไม่ใช่พี่พี่บินอยู่ตอนนี้
มันต้องอยู่แถวแถวแถวผมเคยเจอบ่อยๆก็แถวเนี้ยเดินเดินมาจากไบโอมพันแล้วก็จะมีไม้ขาวๆปะ โอ้ยชิบหายจะไปถึงสวรรณาละ
ใช่พี่
โอเคแถวนี้ไม่เกิดเลยเหรอครับเป็นไปได้เหรอครับ
ไม่ใช่พี่ไม่กล้าเกิดพี่ไม่กล้าเกิด
ไหนไม่กล้าไหนวะ
บนหัวพี่
ไหนมีที่ไหน <laughs> ไอซีนี่มันของเองนี่ เฮ้ยนู่นเลยอ่านี่ครับนกเมฆนกเมฆนี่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 อ่านี่ครับผม
เอาไม่ใช่
ชื่อว่าอะไรนะสวาบรู
ปั่นเลย
ปะตึงโอเคผมก็จะเอาเอ่อง่ายๆเลย สิ่งที่เราใช้บ่อยๆนะครับเลเวลบอลนะครับยัดหน้าไป เอ่ออะไรซีซ่า
ผมบิน มาดูพี่จับเลย
ซีซ่ามันขิงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอพี่มีของโหดนะเรามาเจอกันอีกรอบนึงนะครับอ๋อเรียบร้อยจับง่ายมากนะครับเพราะว่าเวลผมมันร้อยแล้วมันไอเวลมอนที่เราจับมันเวลน้อยนะก็เลเวลบอลไปก็ easy นะครับผม โอเค เออจับได้แล้วหนึ่งตัวไปดู ไอ วี มันเดี๋ยวไหมเดี๋ยวนะขอดู ไอ วี ก่อน
พี่ไทยขิงไอวีกับผมอ่ะ
เอาปะล่ะครับน้องๆเดี๋ยวนะเอาเกงก้าไปก่อนนะ
โอ้โห
มันดู ไอวีนะครับโอ้โห
ไม่น่าท้าเลย
ซี วี เท่าไหร่วิใครเนี่ยเฮ้ย
พี่อ่ะ พี่ไทยพูดอย่างนี้ดีกว่าพี่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรพี่
อะไร พี่พี่ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ฮะ
โอ้โหพี่แม่งน้อยผมยี่สิบแปด
เท่าไหร่อะ
ยี่สิบแปด
ยี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่โคตรอนาถ โอเคเดี๋ยวผมดูโอ้โหพระอาทิตย์ตอนนี้มันเที่ยงแล้วครับทุกคน เฮ้ยใครเนี่ยมาถือเนี่ยนายไปไกลๆอุ้ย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 ตัวอะไรเหลืองนี่มันเชียร์ลีดเดอร์สิ ไอ้ซีเชียร์ลีดเดอร์นะ ดูดิ
นกนี่มันกี่ธาตุมีหลายธาตุวะใช่ไหมพี่
ไม่รู้อ่ะปลายัดหน้าก่อนแล้วเราก็จะสังหารมันด้วยท่าบิน โฉบใช้ปีกเออเฮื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 อเรียบร้อยนะครับก็
ไม่เลย
easy นะฮะ นี่ต้องขิงกันหน่อยเพราะว่าเสียเวลาไปฟาร์มนานมากนะครับแค่คลิกเดียวไม่ใช่ <laughs> คลิกเดียวคือซื้อ rare candy ประหยัดป่ะวะ
หมดไปหลายตังค์นะพี่อย่างนั้น
เฮ้ยตรงนู้นอะไรอะครับอุ้ยคุณบุ๊กอันนี้คุณบุ๊กนะครับเขาเขามีเทพด้วยเขามีอุ้ยเขาเรียกเขาเรียกว่าตัวอะไร Ultimate Mewtwo อะดูดิ อุ้ยดูไงอีกตัวหนึ่งมามาจับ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 ทุกคนจับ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 อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
โรบอทนะพี่
โอเคมาน้องสาวขอให้ ไอ วี สักเก้าสิบนะ มันจะมีมันจะมีถึงไหม อ่ะลองดูกัน
มีไอ พี่พี่ไทยพี่มันมีสองไอวีที่หายากมากๆเลยพี่
ไม่ใช่อะไรครับ
ร้อยกับศูนย์
เจอคือผมว่าศูนย์แม่งแรงกว่าร้อยนะครับ
พี่ใช่ครับ
มันต้องเป็นเป็นยังไงครับคุณต้องเป็นคนยังไงถึงคุณทำไม่ได้ ไอ วี ศูนย์นะครับ แบบเป็นคนแบบซีซ่าหรือเปล่า
ถ้าซื้อเทพมาแล้วได้ไอวีศูนย์นี่ก็เอาไปขายแพงมากเลย
ใช่เหรอ
ใช่พี่มันหายากไงสะสม
มัน มันอ๋อมันหายอะ เมื่อกี้ตู้จับเอาอยู่นี่ ดูซิดูซิ
ไอวีศูนย์แล้วก็ยัดฝาทองเอาอะไรเงี้ย
โอ้โหไอ้นี่อุ้ยอ้าวชิบหายละ <laughs> พี่ผิด
พี่ไทยใช้โซ
ไม่ใช่พี่ ซีซ่านะอยู่ไหนโอเคเดี๋ยวผมกลับไปหาซีซ่าก่อนเมื่อกี้ผมมือลั่นนะครับแล้วก็ชแวบไป โอซีซ่าเมื่อกี้ไอวีพี่ดีมากโหดมากด้วย
อะไรพี่
นี่สามสิบสี่ครับผม
โอ้ยยี่ไปยี่แปดลูกไปเก็บ
เด้อเว้ยเคอันนี้ห้าสิบก็ยังดีนะก็มันฟรีนะ มันมันฟรีมันก็แบบไอวีกากนะเดี๋ยวถ้าแบบไงก็เอาอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเอาฝามายัดเอาดีกว่าเนาะ
ใช่พี่
ไหนดูซิมันจะมีสักตัวไหมครับผมว่าจะจับนกเมฆอย่างเดียวล้วนๆวันนี้แล้วก็ฟาร์มตังด้วยส่วนตังผมนะครับก็มีอยู่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสาม เท่าเดิมนะครับยังไม่ได้ซื้ออะไรมากนะครับส่วนใหญ่เราจะเล่นแบบเติมนะฮะ หา หาตังเองนี่คือแทบจะไม่หานะครับผมคือบอกตรงนะเอาไปไถ่คนอื่นเขา เนาะ ตัวอะไรตรงแดงอะครับ เฮ้ยนี่มัน นี่มันหมี
เห็ดเหรอพี่ อ๋อ
หมีเท็ดดี้
ไอ้ตัวนั้น
เชื่อ เรียบร้อย
ไปแล้ว
เอาหมีดอกปลา ตัวอะไรวะสิตัวอะไรวะ
แล้วพี่ไทยพี่พี่จำได้เปล่า เนี่ย
ไหนไหนไหน
ที่พี่ให้ที่พี่ให้ผมจับเซนิอัสมา
เฮ้ยเซนอาร์ตเหรอ <laughs> นี่นี่มันอัดเถื่อนเอ้ามันอัดมันร่างแปลกๆนะ อะ
มันมันเปลี่ยนไปบอกว่าพี่ผมจำไม่ได้วะ
เอออัดมันเปลี่ยนไปทุกคนดูดิ
อัปเดตใหม่
ใช่โอ้โหอัดมันดูหล่อเหลาขึ้นผมไปตรงนู้นก่อนเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบแบบ
มันเปลี่ยนภาพเลยพี่
อ๋อ ห้าสิบห้าแล้วอันนี้มันอันนี้มันร่างสามนี่ ใช่บอกวะ
ตัวไหนวะ
ใช่สิครับอันนี้มันร่างสามนี่นะทุกคน โอเคผมจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา
เดี๋ยวพี่ไทย
ฟาร์มเวล
ข้างหน้าพี่
ไหนขนาดแล้ววะ เอ้ยสลีปไอ้บ้า
จะจับได้พี่ไทยพี่ไม่กล้าเกิน
อะไร เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย นั่นนี้ไอ้ซี ใครอะใครอะ
ทันไหมทันไหม
วิเอาดีครับเอาเกิดทางไหนอะเอา ใครสู้ใครสู้
ไหวป่ะพี่
เฮ้ย
สู้ได้ป่ะพี่
แล้วสิละ คือพี่ก็พามอยู่ตั้งนานเองก็ไม่รีบบอกคนดังๆคน
อ่าพี่ ขอโทษ
อันนี้คืออะไรบอลเมกาเหรอ
เมกาเออแป๊บนึงพี่เมกาไชนี่
มันจับได้ไหมอ่ะจับไม่ได้
บอส จับไม่ได้ดิพี่
ใช่นี่ด้วยเหรอใช่เหรอวะมันมีโอกาสเกิดขนาดนี้เหรอ
เออมันน่าจะเป็นบอสรีเจนพี่ไชนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วผมจะสู้ยังไงเนี่ยครับคือผมเอาไคโอก้ามา ไอ้มันแพ้ท่าไหนวะ
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งคุณสี่ปะ
เอาเอาไอ้บีมไอ้บีม อะเจื้อ
โอ
อุ้ย้ อุ้ยพลแรงอุ้ยสบายตัวเดียวแหละไอ้ซี
ย เข้า สวยพี่
แตกแตกเนี่ยโอ้โหเขากล้าแบกว่ะน้ำแข็ง
เอา เอาง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยหินได้หิน ชิบหายแล้วแล้วผมโอเค ได้เพจมาอุ้ยซีเราเก็บของเทคออดิ
ทน
เฮ้ยได้เมก้า
ทำทน
ว้าวมันมันมีให้หยิบสามอันที่ผมผมควรจะหยิบอันไหนครับผมควรจะหยิบซ้ายมือนะคนเรียบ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 ร้อยไหนดูสิ
พี่ไทยพี่ขอไอ้นี่หน่อยดิ
อะไรวะ
ขอบอลหน่อยดิพี่งบหมด
เดี๋ยวซีซ่าไปเอาบอลจากไหนโอเคเดี๋ยวผมจะโยนบอลให้ซีซ่านะครับนี่เอาไปเลเวลบอลเอาไป
โอ้โห
อุ้ยผมได้ทุกคนผมได้หินเมก้ามาด้วยของนกเมฆวะ
น่าจะ
เฮ้ยไหนไหนแล้วเมื่อกี้นกเมฆของผมไปไหนแล้ววะ
ผมจับอยู่
นี่น้องน้องน้องนี่ไงน้องน้องน้องอันนี้สามห้าวะ อันนี้นี่ตัวนี้นี่
พี่ พี่ไทยเจอตัวเวลเท่าไหร่พี่ตอนแรกอะห้าห้าป่ะ
ตอนแรกวิวห้าห้าครับผม
อ๋ออยู่ในบอลผมนะ
<laughs> ซีซ่าในร้านเราอย่างนั้นเหรอเฮ้ยทุกคน เฮ้ย ดีนะคือเรามีไคโอก้านะเมื่อกี้ก็สามช็อตเท่านั้นนะครับแบบจะเอื้ออะไรอ่ะชิบหายแล้ว ผมควรจะตีมันดีไหม
พี่ไทยไม่ลองเอามังกรตีอะพี่
ใช่ท่า พี่ไคโอก้าตีน่าจะแตกแล้วป่ะ
มังกรมันตีแฟรี่เข้าแรงมาก
เดี๋ยวสิครับใจเย็นๆนะครับควรจะจับไหมครับจับดีฮะเพราะว่าเราจะได้แบบเมกาให้โชว์สดๆร้อนๆเลยเนาะ โอเคเอาเลเวลวัน เหมือนผมจะเริ่มหมดแล้วนะครับ
บอลอยู่ที่ใครอะพี่
หมดหมดไปกับซีซ่าครับซีซ่ามันเออมันใช่เลยผมเนี่ย บ้านะน้องชาย
มูนบัสเปล่า
ฉันไม่ไหวกับนายแล้วฉันมีเลเวลบอลอยู่เยอะมากนะฉันได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยฮะ บอกเลยฉันสู้กับนายได้ทั้งวัน โอเค
โอ้
ถ้าดีๆหน่อยนะครับ ไอ วี ก็สักแปดสิบขึ้นผมว่าโอเคเรียบร้อยแล้ว อ่ามืดพอดีเลยหุยซีซ่าเราโชคดีมากเลยนะวันเนี้ยรู้ปะ
ถือว่าท้องถือว่าท้องฟ้าเป็นใจ
เออคืออืมอะไรทุกอย่างแบบเป็นใจมากๆนะครับโอเคเราจะไปเอ่อเมกาตรงไหนดี spawn ไหม อ่าเมกาที่ spawn ดีกว่ามาดูโปรโมชั่นใหม่กันด้วยจะได้ขายของกันนิดนึง
คิดจะออก
นะฮะเขาต้องให้ขายของกันหน่อย <laughs> เฮ้ยดูแต่ละตัวดิซีซ่าร้อยห้าสิบบาทไอกิลาติน่า สามร้อยบาทดากอนคาตาน่าโอ้โหเทพแต่ละตัวห้าร้อยดากอนเรโคซ่าเหรอสีขาวเว้ย มาดูนี่นะครับ หนึ่งพันโรบอทมิวทูพันห้าได้สองตัวไอซีซีซีเติมพี่หน่อยดิซีซ่าเซ
อ่าอะไรนะพี่
สองตัวนี้ดูดิ
พี่อยากได้อะไรนะพี่ไทย
พันห้าได้สองตัวเซเนอาร์ด้า
อ๋อไอ้
เอาไม่ใช่เซเนอาร์ดิอาเซอุสวูดวิด
ไหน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  อาเซอาเซอุสกับไอ้ดักไลพี่
เออ
เออ
คุ้มจัดทุกคน
พี่ผมเติมให้เหรอพี่ไทย
ใช่เติมให้พี่หน่อยได้ไหม
พี่พี่ไม่ดูยศผมในเกมเลย
เดี๋ยวยศอะไรวะ ไอซีซ่ายศพรีเมียมได้เลย ชัดเจน ซีซ่าแม่งกากอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยไอวีเท่าไหร่โอ้โหไอวี เจ็ดเค ไอวีสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย attack attack นำว่ะแหว่งทุกอย่างแต่ attack อะยี่สิบสอง <laughs> ทำไมมัน
ไม่ใช่พี่
ใครสวัสดีครับเอ้ย
มันมันมันต้องไอ้นี่ดิไป special ดิ
เออว่ะมันเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมผมดูก่อนเมื่อกี้ไอวีมันแบ่งอะไรวะ ว้าวสุดยอดเลย special attack กากสุดเลย ยี่ยังกากอะ ไม่น่าจับไปเลย
นิสัยพี่นิสัยนิสัย
น่าน่าเอามาเลี้ยงฮะนิสัยเหรอครับ เดี๋ยวเราขอดูก่อนนิสัย นี่เอ้ยนิสัยนิสัย attack กับ
อะไรเขียวอะไรแดง
special attack adamant ใช้ได้ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองมา mega สักรอบหนึ่งไม่เคย mega นะตั้งแต่เล่นมานะมันใช้ยังไงนะต้องกดอะไรนะครับเผื่อบางคนมาดูนะฮะกดตัว B ไหม
กด
โอเค
เออบีก่อนนะจี
กดตัว B นะครับเลื่อนไปตรงนี้อย่างนี้จะดึกคืออันนี้คือการเขาเรียกว่า mega ข้างนอก battle นะครับ พอถัดไปเรากดตัว B แล้วมาตรงนี้ก่อนนะทุกคนคือต้องไปตั้งปุ่มก่อนนะนะผมสอนตั้งปุ่มก่อน เนี่ยไปตรงอ่าอะไรวะโปเกมอนนะครับ Pixelmon เอ่อ Pixelmon ตรงเนี้ยแล้วก็หาคำว่า เอ่อหาคำว่าอะไรวะ นี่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 นะ นี่ครับผม ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นตัว B อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าจะ mega นะเปลี่ยนเป็นตัว G ตรงนี้นะครับผม โอเคกดตัว B มาตรงนี้ฟึบแล้วก็กดตัว G เอ้ยปัดต้องปาออกไปก่อนนะครับ แต่บอกไว้ก่อนคือคุณต้องมีกำไลอันนี้นะครับกำไล mega แล้วก็ต้องมีหิน mega ของตัวนั้นด้วยนะครับแล้วกดตัว G เลยฮะ จีต้า
พี่กดบีเองพี่
คือรู้ไหมพี่เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นพี่
<laughs> มันตรงกับมอดอีกมอดนึงพี่ลืมปรับก็เห็นแดงเถื่อผมต้องไปปรับ เดี๋ยวผมขอปรับปุ่มก่อนทุกคนโอเคคืออย่าให้มันแดงนะครับ อุ้ยเดี๋ยวมันซ้ำกับปุ่มไหนกันโอ้โหซ้ำเยอะจังวะโอเคนี่นี่ทุกคนอย่าให้มันแดงนะครับเมื่อกี้ผมพลาดนะผมลืมผมลืมมองนะครับตาบอดสี <laughs> ช่วงนี้
แดงมันแดงมันเขินแล้วก็จะแปลงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ถุย มันซ้ำกับปุ่มอื่นโอเคครับผมแล้วกดตัว
อ๋อ
G นะครับเออนี่มันก็จะมีแบบเริ่มมีลำแสงเกิดขึ้นนะครับลำแสงแล้วก็
แล้วก็กลายร่างเป็นช้าง
ฟิบฟับ ไม่ใช่เจอ นี่ครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันจะเขาเรียกว่าขยายเมฆปะดูดิครับ
เมกาปุยไฟตัวเท่าเดิมแต่ผลเพิ่มขึ้นเอ๊ะโทริโย
ก็จะปุยปุยฝ้าย โอ้ตัวใหญ่ขึ้นแล้ว stat โหดขึ้นไหมเอ่ยไหนดูสิ
แต่เพิ่มครับ ability เปลี่ยน
เอ้ยนี่เป็นอะไรอะมังกรเหรอครับตัวอะไรวะ
มังกรแฟรี่พี่
มังกร fairy นะครับมันช่างยิ่งเยี่ยมยอดเยี่ยมยิ่งนักแล้วทุกคนโอ้ สุดยอดไปเลยยกนิ้วให้เลยแต่ผมคือต้องไปฟาร์มเวลกันเพิ่มนะฮะ โอเคไหนไหนใครเอาไปบินอวดชาวบ้านดิ สวัสดีครับสนใจซื้อตัวนี้ไหมครับราคาห้าร้อยทู
เขาห้ามขายเงินจริงนะ
เอาชิบหายแล้ว <coughs> บอกเลยเซิร์ฟนี้แม่งขายเงินจริงโดนแบนนะ
ระวังโดนรวบนะพี่
เองอย่าไปขายนะ โดนรวบตำรวจตำรวจโหดตำรวจจับโดนรวบนะเข้าตารางนะบอกไว้ก่อนนะ สวัสดีครับอุ้ยชุดเท่แล้วเราเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหกำลังขุดดินอยู่เหรอ เฮ้ยกาชาสักอยากได้กาชาเดี๋ยวเอาดิวะสิสิ
พี่ไทยเถอะ
สักอันมะ
มี
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ศาลเจ้าอ่ะ
รูปปั้นปลดปล่อยโปเกมอน
ไหนดูซิใช้อะไรได้บ้างอ๋อ โอเคจำได้แล้วอันเนี้ยคือ คือเรียกว่าไงดีคือต้องเอามอนเวลร้อยเนี่ยไปปล่อยคือถ้าเอามอนเวลร้อยหนึ่งตัวไปปล่อยเนี่ยมันจะได้ค่าความดีหนึ่งค่านะครับแล้วก็เอามาแลกของได้ตรงเนี้ย ว้าว สุดยอดไปเลย
ผมเอาผมเอาสแนปพี่ไปปล่อยได้ไหมพี่ไทย
ยามันยังไม่เวลร้อยไม่ไม่มันต้องปล่อยเวลร้อยเท่านั้นเวลอื่นไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ผมก็จะปล่อยตัวไหนดีวะเอาไคโอก้าปล่อยแล้วกันเนาะชิวๆ
อ่ะเดี๋ยวในคลิปที่ไม่ปล่อยจริงนะพี่
คือคือเด็กในเซิร์ฟนี่กำลังกำหมัดอยู่จะปล่อยทำไมวะให้ตูก็ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ปล่อยเลย
โอเค นะครับเดี๋ยว part นี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ mission เราแม่งสำเร็จคือ mission จริงๆนะว่าจะจับนกเมฆอย่างเดียวแต่แต่บอสมันเกิดทุกคน ถือว่าดีมากเลยนะครับ mission ได้สองอันแล้วศีรษะเป็นไงล่ะ ดูว่าดวงเราดีมากจะแค่จะหานกเมฆแต่เราก็ไปเจอบอสเมกานะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนครับฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ซีซ่าบ๊ายบายทุกคนหน่อยนะครับ
บ๊ายบายครับ